สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพันเอกพันโท PK Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรุ่นใหม่ PK กันบ้างครับรุ่นใหม่ๆครับต้นกล้ามวยไทยของค่าย PK เราครับไปดูกันเลยครับ
เอามาปั๊มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊มเฮ้ยเฮ้ย3 เดือนแล้วปั๊มเฮ้ยปั๊มเฮ้ยปั๊มเฮ้ยเฮ้ยถอยปั๊มเลยลงเฮ้ยปั๊มเลยต่อแล้วปั๊มเฮ้ยเฮ้ย
ครับนี่ก็เป็น สายเลือดมวยไทย อีกหนึ่งคนครับ ลูกชายของเจ้าสิริมงคลนะครับ PK แสนชัยนะครับ หรือว่าสิริมงคล PK สเตอริโอนะครับนี่ก็ลูกชายของเจ้าตั้มนะครับลูกชายแท้ๆเลยนะครับ นี่ครับสายเลือดใหม่ครับ ก็มีแววนะครับอนาคตดีครับ นี่ครับ นี่เพิ่งชกมา2 ครั้งนะครับนี่ ชกมา2 ครั้งแล้วนะครับ การออกอาวุธนี่ใช้ได้นะครับก็ รอเสริมกระดูกแคลเซียมประสบการณ์นะครับ นี่ก็เป็นเด็กๆรุ่นใหม่ๆนะครับ อยู่ในแผนสร้างนะครับของค่าย PK นะครับนี่ก็อีก ตัวหนึ่งนะครับนักมวยนี่เขาเรียกเป็นตัวนะครับ นี่ครับโอ้โหดูอาจารย์ดูเทรนเนอร์นี่ระดับ ดีกรีทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์ปัจจัยเกียรติจันทร์สิงห์นะครับ นี่ก็เป็นนักมวย เด็กๆนะครับที่มาเรียนที่ค่าย PK นะครับ สนใจก็ inbox ไปในทางเพจ PK นะครับ เพจ PK ภาษาอังกฤษนะครับ PK แสนชัยนะครับภาษาอังกฤษนะครับ inbox เข้าไปกันได้นะครับ สำหรับ เด็กๆที่อยากจะมาเรียนมวยนะครับหรือว่าผู้ใหญ่นะครับทางค่ายก็รับสอนครับ ทางค่ายเราก็รับสอนครับมีเทรนเนอร์มีอาจารย์สอนให้อย่างดีนะครับ มาแต่ตัวครับ อุปกรณ์เรามีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกง ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันมือนะครับ ทางค่ายเรามีให้ บริการนะครับ ให้ยืมนะครับ นวม กางเกงมวยผ้าพันมือมีให้พร้อมนะครับ มีแต่ใจมาครับ มีแต่ตัวกับใจมาครับพร้อมที่มาเรียนได้เลยนะครับ เนี่ย ทัก inbox ทางเพจ ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นเด็กๆรุ่นใหม่นะครับก็ฝากติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ